อย่า เฮ้ยหยุด หยุด หยุดเลย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ครับนั่งลงนะนั่งลงนั่งลงนะไม่มีอะไรเอาสายไฟออกครับ
มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนเนี่ยนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
ถอดแว่นถอดแว่น
ถอดแว่นครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรตัดหญ้า
ถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
ชื่ออะไรนะครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคไม่มีอะไรนะ เอาละเอาละนั่งลงนั่งลงเนี่ยนั่งลง
ถอดแว่นครับถอดแว่น
หมาย
เดี๋ยวกำลังเหนื่อยไม่เป็นไร
ไม่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะชื่อจริงถามชื่อก่อน
ทำไมครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับชื่ออะไร
ผมลุงเดชครับ
ไม่ละไม่ละ
นั่งนั่งใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยครับใส่เลย
เดี๋ยวพูด
ขออนุญาตถามหน่อย
เรามีหมายมานะครับนะจากระยองนะ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดชครับ
โอเคพี่เดชนะ
ชื่อทิติพัฒน์ใช่ไหมไม่ใช่ครับชื่ออะไร
ดูบัตรประชาชน
ลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไร ป้าบัตร ป้าบัตรประชาชนมา
ถอดหมวกได้ไหมลุง ถอดหมวกเลยได้ไหม ถอดเลยนะโทษนะ
ถอดเลย
ถอดเลยนะ
ไม่มีอะไรนะครับลุงไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวคุยกัน
ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะ
เดี๋ยวคุยกันไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
มันไม่ใช่หรือใช่ไม่รู้เดี๋ยวผมจัดการให้นะพี่นะ
คุณมาทำนี้เราก็ตกใจอ่ะ
โอเคโอเคครับครับเอาบัตรประชาชนของทั้งสองคนมา
อันนี้ลูกใช่ไหมครับ ลูกชายใช่ไหมครับโอเคโอเค
ลูกชายมีพี่ชายมีน้องชายไหม
ไม่
มีน้องชายชื่ออะไร
คุณต้องบอกรายละเอียด
ทิติพัฒน์ เราไม่ใช่ใช่ไหมโอเค แล้วพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไรมานิดใช่ไหม นั่งนั่ง
พี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อน พี่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ผมยังไม่ใส่นะคุณบอกว่าคุณชื่ออะไรนะ
ใช่อ่ะ
กิติทีใช่ไหมโอเค
ก็ฉันได้ยินเสียง
ทิติพัฒน์เป็นใคร
คุณทำงี้ได้คุณต้องบอกเรา
ทิติพัฒน์เป็นใคร
เดี๋ยวครับพี่ผมเหนื่อยอยู่เลย
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนเหนื่อยเหมือนกัน โอเคโอเคแล้วคุณจะวิ่งทำไมอ่ะคุณไม่ใช่คุณจะวิ่งทำไม
ใครจะรับผิดชอบเนี่ย
โอเคเข้าใจ เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนมายืนยันก่อนนะ
มาคนนึงแล้วอธิบายให้ฉันฟังคนเนี่ยคนต้องเยอะเนี่ยคุณอาจจะให้ฉันฟังอยู่บ้านทุกคนนึง
มีลูกชายกี่คน
มีกี่คนครับมีกี่คน
มีลูกชายกี่คน
ชายกี่คน
สองคน
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
ไหนนะครับ
ฮะ
มาจากส
สพเวียงชัยเราเอง
ใช่เนี่ยครับ
เรามีหมายเราชื่ออะไรนะชื่อจริงนิติพัฒน์
กิติทีครับ
ดูบัตรสิ
โอเคดูบัตรแป๊บหนึ่งนะ
เอาบัตรประชาชนมาดู
แล้วป้าเดี๋ยวไปดูบัตรนะครับ
เขากำลังไปเอา
อันนี้ใคร
ผมเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมครับ
อันนี้ใคร
ยังไงก็เหมือนผม
เดี๋ยวคุณดูบัตรประชาชนแล้วกัน
ไม่ใช่ผมครับ
คุณทำงี้
จันสมบูรณ์เนาะ
เข้าใจคุณต้องอธิบายคุณมาทำงี้
เดี๋ยวดูบัตรประชาชนเอาบัตรใบขับขี่มา
ขี่มา
บัตรไม่ได้ไปทำกี่ปีแล้ว
ใบขับขี่
ไปเก็บกี่ปีครับกี่ปีนะ
ค่อยๆนึกแม่เดี๋ยวเป็นลม
ใจเย็นใจเย็น
แม่วิ่งเหนื่อย
แกเป็นลูกนะครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน